สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ เจอกันทุกวันนะคะดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วัน คลิปนี้เป็นดวงประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวานก็คงจะรวยกันมาเต็มๆนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ในวันนี้ก็เป็นวันที่ลุ้นนะคะเพราะแม่หมออัพคลิปให้ดู ล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะ ยังคงเป็นการงานการเงินความรักความสัมพันธ์สุขภาพนะคะแล้วก็มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่ให้เช่นเคยค่ะ สีมงคลประจำวันนี้นะคะท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักความสัมพันธ์เลือกใช้สีชมพูท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องการงานความสำเร็จต่างๆเลือกใช้สีดำหรือสีน้ำตาลนะคะเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองก็เป็นไปได้ก็เลือกใช้สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะหลีกเลี่ยงสีเขียวในวันนี้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ เลขนำโชคของคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะหนึ่งสามสี่ หนึ่งสามสี่ เรื่องการงานวันนี้อุ้ยสบายใจนะคะอาจจะด้วยเป็นวันเสาร์ด้วยนะคะบางท่านยังทำงานแต่ว่าเอ่อมันก็จะรู้สึกเหมือนกับเออทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดูโอเคนะทำงานอย่างมีความสุขสบายใจไม่ได้มีปัญหาอะไรมาให้คุณแบบเออกดดันมันอาจจะมีเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆบ้างแต่ว่าเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าคือบางทีพอมีเรื่องจุกจิกมาอ่ะคุณจัดการได้คุณก็ปล่อยผ่านนะคะเรียกได้ว่าไม่ได้มีผลกระทบกับความรู้สึกของคุณคุณยังคงมีความสุขคุณยังคงคิดอะไรใหม่ๆนะคะมันจะเด่นในเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคุณด้วยนะคะวันนี้ถือว่าถือว่าดีมากท่านไหนที่ทำกิจการหรือขายอาหารขายของกินพวกเนี้ยวันนี้ก็จะดีเป็นพิเศษจะรู้สึกว่าเออขายดีแล้วก็มีความสุขนะคะเรื่องของการเงินอาจจะมีเรื่องจุกจิกรำคาญใจหน่อยหรือมีปัญหาให้คุณต้องแบบว่าเออหงุดหงิดว่าเอออันนี้ต้องจ่ายแล้วอันนี้อย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะเราแค่เราแค่อย่าไปใส่ใจหรือไปยึดติดกับมันมากนะคะเอ่ออันไหนที่ต้องจ่ายก็จ่ายนะเรื่องไหนไม่ต้องจ่ายก็ประหยัดอดออมเอาไว้นะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มันเป็นแค่เรื่องจุกจิกเล็กน้อยนะไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าเอ้ยทำให้คุณต้องมีปัญหาการเงินไม่ขนาดนั้นนะคะยังเอาตัวรอดได้อยู่ ความรักก็จะเบื่อเบื่อนิดนึงคือคนโสดก็ ไม่ค่อยได้อยากที่จะสนใจใครอาจจะมีคนพยายามมาพูดมาคุยมีคนทักมาอยากจะคุยนู่นนี่นั่นแต่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะนะวันนี้อยากอยู่คนเดียวเงียบๆมากกว่าบางท่านมีคนเข้ามาคุยหลายคนด้วยซ้ำนะแต่ว่าวันนี้อารมณ์ไม่ไปทางนั้นนะคะ พยายามมีความสุขกับปัจจุบันดีกว่าคนที่มีแฟนแล้วก็จะเบื่อเบื่อเหมือนกันบางทีอาจจะมีเรื่องหงุดหงิดจุกจิกระหว่างคุณกับแฟนคุณทำให้คุณรู้สึกว่าเออคิดวันนี้ไม่อยากคุย <laughs> ขี้เกียจคุยก็อย่าให้ถึงขั้นต้องทะเลาะนะคะบางทีมันเป็นอารมณ์ของเราเองนะบางทีคนเราก็มีแหละนะแฟนทำอะไรบางทีก็ได้ดั่งใจบางทีไม่ได้ดั่งใจก็จะมีเบื่อเบื่อเซ็งๆแต่ไม่ถึงขั้นทะเลาะหรอกนะคะเอาประคับประคองได้อยู่เพราะยังรักกันไงนะคะ สุขภาพคนเกิดวันอาทิตย์นะ วันนี้นะคะอาจจะ เอ่อ รู้สึกเหมือนกับด้วยสภาพอารมณ์นะคะ อาจจะมีเบื่อเบื่อเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็ไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเท่าไหร่นะ อาจจะมีปัญหาพวกเรื่อง เอ่อ เจ็บปวดนะคะ ในเรื่องของข้อเท้าข้อขาข้อเข่าอะไรประมาณนี้นะคะ จะเน้นไปทางนั้นมากกว่า แต่ว่าไม่ได้มีอะไรรุนแรงก็พยายามระมัดระวังแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆก็แล้วกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันจันทร์สักครู่ค่ะ เลขนำโชคของคนเกิดวันจันทร์ เก้าแปดหนึ่งห้า เก้าแปดหนึ่งห้า เรื่องของการงานนะ ถือว่าก็อืมมันจะ <laughs> มันจะดูอึดอัดนิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นอย่างที่คาดคิดสักเท่าไหร่ แนะนำคนเกิดวันจันทร์วันนี้ประคองตัวในเรื่องการงาน อย่าไปคาดหวังว่าอันนั้นต้องอย่างนั้น อันนั้นต้องอย่างนี้ บางทีพอเราคาดหวังแล้วมัน มันไม่ได้ตามที่เราคาดหวัง มันจะหงุดหงิด มันจะรู้สึกแบบไม่สบายใจ รู้สึก เฮ้ย มัน มันโอเคหรือเปล่า มันอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ เราแค่ประคองตัวนะ สิ่งไหนที่เราเคยทำเราก็ทำไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องคิดมาก ยังไม่ต้องไปแบบเออ นู่นนี่นั่น เอาจริงๆก็คือลดความคาดหวังแล้วคุณก็จะสบายใจนะคะ เพราะว่าก็จะพยายามที่จะมีความสุขตามอัตภาพก็แล้วกันนะคะ มันมีวันดีกับวันที่ไม่เป็นอย่างที่คิดเท่าไหร่เนาะ การเงินก็ยังติดขัดอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายจ่ายประจำนะ เรื่องหนี้สินหรือเรื่องที่เหมือนกับ มันบางทีมันมันเป็นรายจ่ายของคนรอบข้าง ซึ่งคุณรับผิดชอบอยู่ อาจจะเป็นรายจ่ายภายในครอบครัวภายจ่ายรายจ่ายเกี่ยวกับลูกหลานนะหรือเอ่อหนี้สินดอกเบี้ยอะไรต่างๆนานาทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่ามันก็กดดันพอสมควรนะวันนี้ค่อนข้างที่จะคิดเรื่องนี้นะเอาเป็นว่าก็ดูแลให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะคะทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็คงจะเอ่อคือมันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจด้วยแหละหรือมันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้อยู่แล้วแต่ว่ามันก็เลี่ยงไม่ค่อยได้นะคะรายจ่ายรอบตัวเลยนะคะ ความรักนะวุ่นวายใจค่ะวันนี้คนโสดก็รู้สึกแบบเออคุณอาจจะรู้สึกดีรู้สึกคิดถึงรู้สึกว่าอยากพูดอยากคุยแบบเอ่อกับใครบางคนแต่ว่าต้องบอกว่ามันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดมันก็เลยบางทีทำให้เราหงุดหงิดโมโหทำให้เรารู้สึกว่ามันมันไม่ได้ดั่งใจมันวุ่นวายใจฟุ้งซ่านอยู่ในใจต้องตั้งสติดีๆแล้วก็พยายามที่จะหาความสุขใส่ตัวมีความสุขกับปัจจุบันโดยที่ไม่ต้องไปคาดหวังเรื่องของความรักนะคะ คนที่มีแฟนแล้วนะคะอุ้ยเจ็บคอ คนที่มีแฟนแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อ มันมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดนะคะมันมีเรื่องที่คุณต้องอดทนอดทนกับแฟนอดทนกับกับอะไรก็ตามแต่ไม่ไม่ว่าจะเป็นด้วยนิสัยเราเองหรือนิสัยเขาเองนะวันนี้มันมีความวุ่นวายในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นระวังไออารมณ์หงุดหงิดโมโหร้ายของเราเนี่ยจะทำให้ต้องแบบว่า มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงกันนะคะพยายามทำให้ดีที่สุดประคับประคองหน่อยนะคะมันจะหงุดหงิดมากกว่าปกติสุขภาพแข็งแรงดีนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรคือบางทีคุณแข็งแรงอยู่แล้วคุณเป็นคนที่ที่เขาเรียกว่าดูแลสุขภาพตัวเองออกกำลังกายหรือบางทีแต่ว่าวันนี้บางทีมันจะมีเรื่องที่จะต้องออกไปข้างนอกหรือทำงานกลางแจ้งก็ดูแลสุขภาพให้ดีมากกว่าปกตินะคะป้องกันอย่าลืมนะคะแมสนะเจลล้างมือหรืออะไรก็ตามแต่พยายามที่จะดูแลดีๆเพราะบางทีต้องบอกว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องที่ต้องออกไปทำงานด้านนอกนะหรือบางทีถ้าจะมีปัญหาก็จะเป็นพวกเรื่องปวดเมื่อยแค่นั้นเองนะคะไม่ได้มีอะไรมากมาย คนเกิดวันอังคารค่ะ คนเกิดวันอังคาร เลขนำโชคของคุณนะคะ หกหนึ่ง หกหนึ่ง คนเกิดวันอังคารวันนี้ทำงานเนี่ยต้องบอกว่ามีเรื่องให้คุณต้องหงุดหงิดรำคาญใจ เออใครทำอะไรก็ไม่ถูกใจคุณไปหมดเลยนะคะเอาแต่ใจตัวเองด้วยแล้วหงุดหงิดใส่คนรอบข้างหงุดหงิดใส่ลูกน้องบริวารต้องระวังนะคะคือคือจริงๆแล้วคนรอบข้างคุณอ่ะอยากที่จะช่วยเหลืออยากที่จะเอาใจใส่อยากที่จะช่วยงานคุณนะคะเขาก็ทำเต็มที่เขานั่นแหละแต่มันไม่มันไม่ได้ตามตามที่คุณต้องการคุณต้อง พยายามยอมรับคนอื่นบ้างนะคะยอมรับคนอื่นบ้างมันจะได้ไม่หงุดหงิดแล้วก็จะได้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะเรื่องของการเงินยังมีใช้มีจ่ายอยู่แล้วก็ เอ่อ ถือว่า เดือดร้อนก็จะมีคนรอบข้างนะคะมีคนที่จะคอยให้การสนับสนุนแล้วบางทีเรื่องของเงินเงินทองทองของคุณถ้าสมมติว่าเอาโอเคละเราเอ่อต้องไปติดต่อประสานงานหรือคุยเรื่องเงินเงินทองทองอะไรกับใครวันนี้ถือว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จมากนะคะแต่ว่าจะใช้จ่ายให้น้อยลงนิดนึงก็จะดีคือบางทีคุณใช้จ่ายในเรื่องของงานปาร์ตี้สังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยลดลดลงหน่อยนะคะ เรื่องความรักคนโสดมีปัญหาในการเริ่มต้นใหม่คุณอะคุณระแวง คือมันมีคนที่เข้ามาคุยนะมันมีทางเลือกเข้ามาบางทีอาจจะมากกว่าคนหนึ่งซะด้วยซ้ำแต่ว่าคุณก็ระแวงแล้วก็บางทีอาจจะมันมีบางสิ่งบางอย่างค้างคาใจทำให้เรารู้สึกว่าเราเรายังไม่อยากที่จะจริงจังอะไรกับใครนะคะก็คุยไปก่อน คนที่มีแฟนแล้วนะอาจจะมีปัญหาหงุดหงิดรำคาญใจอย่างที่บอกว่าคือบางทีอารมณ์วันนี้คุณค่อนข้างหงุดหงิดก็พยายามที่จะคุยกันดีๆมีอะไรก็เคลียร์กันให้เสร็จเรียบร้อยนะอย่าปล่อยให้ค้างคานะเรื่องเล็กๆน้อยๆนะไม่พอใจอะไรบอกแล้วก็ค่อยๆพูดกันแล้วก็มันก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ สุขภาพคนเกิดวันอังคารมีอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสายตา นะคะเรื่องของสายตาเรื่องของการมองเห็นภาพมัวนะคะมีปัญหาสายตาหูอะไรก็ตามแต่นะอาจจะเป็นเรื่องที่บางทีมันมันเป็นประสาทสัมผัสของเรานะคะแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยจุกจิกนะคะ อย่าจ้องหน้าจอนานนะ จ้องหน้าจอคอมหรือโทรศัพท์นะคะคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคของคุณ สองสี่หนึ่งสาม สองสี่หนึ่งสาม เรื่องของการงานวันนี้สบายใจนะคะทำอะไรก็ดีนะราบรื่นไปหมดเลยนะคะคนรอบข้างเพื่อนฝูงหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานอะไรก็ตามแต่มันเหมือนกับว่าช่วยเหลือกันเอาเราช่วยเขาเขาช่วยเราแล้วทุกสิ่งทุกอย่างร่วมไม้ร่วมมือกันแบบว่าดีมากๆไปคุยไปติดต่ออะไรกับใครก็ราบรื่นไปหมดนะคะดีมากการเงินก็ดีนะมีใช้มีจ่ายสบายๆมีความมั่นคงนะคะเรียกได้ว่าเป็นเงินที่มาจากการทำงานแล้วพองานสำเร็จนะอ่าเงินก็มาตามเป้ามันก็จะเป็นไปในลักษณะนี้นะคะดีฟินงานเงินนะความรักนะคะมีโอกาสที่คนโสดจะตกลงปรงใจแล้วนะวันนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอออาจจะมีคนเข้ามาคุยมีคนถูกใจที่ทำให้คุณรู้สึกว่าฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วมันอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะสำหรับคนเกิดวันพุธวันนี้แต่การเริ่มต้นนั้นต้องบอกว่าอาจจะคุณอาจจะมีความเครียดความกดดันหรือไม่ไม่สบายใจเพราะบางทีเราจากที่เราเคยผิดหวังมาเนาะอาจจะมีปัญหาในการเริ่มต้นใหม่แต่แม่หมอมองว่าคุณจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในวันนี้นะคะพร้อมจะสานสัมพันธ์ต่อไปด้วย นะในส่วนของคนที่มีแฟนนะความรักความสัมพันธ์มั่นคงดีนะวันนี้แต่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สบายใจก็พยายามปล่อยวางพยายามเข้าอกเข้าใจกันมีปัญหาอะไรกันคุยกันเคลียร์กันให้เรียบร้อยก็จะสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะคะ สุขภาพแข็งแรงดีมากนะคะอาจจะมีเจ็บป่วยบ้างก็เป็นเหมือนเป็นการเจ็บป่วยตามฤดูกาลนะหน้าฝนถ้าตากฝนก็จะอาจจะเป็นหวัดน้ำมูกไหลประมาณเนี้ยนะคะหรือบางทีอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับระบบลำไส้อย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรแบบว่ามากมายนะก็เป็นเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะตามการกินการอยู่ตามการปฏิบัติตัวของเราแค่นั้นเองนะคะเราดูแลตัวเองดีก็จะไม่มีปัญหา คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะแปดห้าแปดห้า วันนี้ทำงานอย่างมีความสุขทุกอย่างมันก็จะดูราบรื่นเรื่อยๆเอื่อยๆไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นหวือหวานะคะคุณเองคุณก็ไม่ค่อยไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเท่าไหร่เนาะบางทีเราเพิ่มความเอาใจใส่ มากกว่านี้ก็ได้นะระวังบางทีพอเราสบายๆไปนะมันจะมีเรื่องที่เราหลงลืมหรือทำให้ทำให้งานช้างานแบบว่าไม่เสร็จทันกำหนดหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องพิจารณาด้วยแต่ก็ยังผ่านไปได้ด้วยดีการเงินนะคะถือว่าดีนะคะมีใช้มีจ่ายมีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะซึ่งตัวคุณเองคุณก็ยังพยายามที่จะทำงานหาเงินเก็บเงินเก็บทองวางเป้าหมายในเรื่องเงินเงินทองทองอยู่ถือว่าไปได้ด้วยดีค่ะวันนี้ ความรักจะวุ่นวายหน่อยคนโสดก็ บางทีเราทำงานมีคนอยากคุยกับเราเราก็วุ่นวายอยากคุยกับใครวันนี้อาจจะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะคือเหมือนบางทีคนที่คุณเล็งๆไว้บางทีเขาทักมาก็อ้าวเราอยากจะตอบอยากจะคุยตอนเนี้ยนะมันมันก็จะไม่เป็นอย่างที่เราคิดเพราะว่าบางทีมันก็จะมีงานเรื่องอื่นนู่นนี่นั่นเข้ามาก็คือมันเป็นอุปสรรคเล็กน้อยที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะอดทนไว้ก่อนนะคะคนที่มีแฟนแล้วนะคะอาจจะมีปากมีเสียงกันได้ด้วยเรื่องจุกจิกเล็กน้อยวันนี้แนะนำว่าปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยไม่ต้องไปจับทุกเรื่องที่แฟนพูดที่แฟนคุณทำมันจะมีเรื่องที่คุณไม่พอใจเขาอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราปล่อยเฉยซะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองนะคะถ้าจะมีปากเสียงกันเล็กน้อยอ่ะเรายอมยอมไปเถอะนะอย่าไปอย่าไปต่อปากต่อคำเรื่องมันก็จะจบตรงนั้นนะคะก็จะผ่านไปได้ด้วยดีสุขภาพแข็งแรงดีมากนะคะคือตัวคุณคุณดูแลตัวเองดีอยู่แล้วแข็งแรงแต่ทีเนี้ยด้วยหน้าไพ่มันอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะการเดินทางหรือการทำงานอย่างหนักเพราะฉะนั้นพักผ่อนให้เพียงพอถ้าต้องขับรถถ้าต้องเดินทางนอนให้พอนะคะ นอนให้พออย่าดื่มแล้วก็ จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้ราบรื่นนะคะก็ถือว่าเป็นการเตือนกันนะคะยิ่งพอเป็นวันที่สิบเจ็ดเนี่ยบางคนก็อาจต้องเดินทางกลับไปทำงานนู่นนี่นั่นสำหรับคนที่ออกต่างจังหวัดนะคะต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ยวดยานพาหนะนะคะ คนเกิดวันศุกร์ เลขนำโชคของคุณนะคะสามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งศูนย์การงานดีนะคะราบรื่นดีทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้อาจจะโดดเด่นในเรื่องของการวางแผนงานในเรื่องของการวางแผนการขยับขยายงานเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นโดยรวมนะคะไปคุยงานหรือติดต่อประสานงานอะไรหรือจะต้องเดินทางอะไรพวกนี้มันราบรื่นหมดเลยนะถือว่าดีมากการเงินเนี่ยก็จะต้องจัดการหน่อยนะคือมันมันค่อนข้างมีติดติดขัดขัดอ่ะการเงินมันเป็นมันมีอุปสรรคนะคะวันนี้เพราะฉะนั้น ค่อยๆจัดการค่อยๆทำบางทีเราอาจจะต้องลุยเรื่องเงินเยอะหน่อยนะคะมีปัญหาให้ต้องแก้ไข ความรักก็ดีคนโสดมีโอกาสที่จะ เจอคนถูกใจมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์นะอาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือเพื่อนฝูงคนรู้จักนะแนะนำคนที่แบบว่า คนคนมาให้เราได้รู้จักแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยดีเหมือนกันนะคุยกับคนนี้นะคะมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ส่วนบางท่านคนเกิดวันศุกร์บางท่านใช้เวลาอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับครอบครัวเยอะจนรู้สึกเหมือนกับว่าเออตัวเองไม่ต้องการใครแล้วฉันไม่ต้องการความรักฉันมีความสุขดีแล้วนะ คนที่มีแฟนแล้วก็ดีนะคะวันนี้ได้ใช้เวลาร่วมกันทุกสิ่งทุกอย่างดูโอเคหมดเลยความรักมั่นคงวันนี้อาจจะได้พูดคุยกันในเรื่องของการวางแผนอนาคตวางแผนซื้อบ้านซื้อรถวางแผนการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะถือว่าดีมาก ราบรื่น สุขภาพนะ วันนี้โดดเด่นที่ต้องที่ต้องพยายามปล่อยวางคืออาการแบบคิดมากปวดหัว คือมีเรื่องคิดมีเรื่องกังวลใจ แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเออปวดหัวนอนไม่หลับอย่างเงี้ย ต้องพยายามตั้งสตินะคะ สวดมนต์ไหว้พระผ่อนคลายนะคะ ทำอะไรก็ตามแต่ให้ตัวเองรู้สึกว่าผ่อนคลายไม่ต้องไปคิดมากคิดเยอะ อาการปวดหัวอะไรพวกนี้มันก็จะไม่มีนะคะ ไม่เกิดขึ้น ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ดูแลความคิด คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ อุ๊ย ขออภัย ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ด เรื่องการงานวันนี้ราบรื่นดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างดูโอเคหมดเลย อาจจะวันนี้สำหรับคนเกิดวันเสาร์เน้นในเรื่องของการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมหาข้อมูลในเรื่องงานของคุณนะคะ อาจจะมีเรื่องที่ต้องไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย และคุณก็จะได้รับคำแนะนำที่ดีมากๆ หรือบางทีอาจจะมีแบบว่าลูกน้องบริวารน้องนุ่งนะคะมาขอคำปรึกษาให้คุณ คุณก็ให้คำปรึกษาที่ดีแก่เขาด้วยถือว่าทุกอย่างโอเคราบรื่นมากค่ะวันนี้การเงินก็ดีนะคะในเมื่อคุณไม่ได้หยุดทำงานนะเป็นมันเงินมันส่วนหลักมาจากผลผลของงานของคุณน่ะนะคะ บางทีอาจจะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเข้ามา เพราะว่างานคุณประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่ามันยังอีกไกลนะ เป้าหมายเรื่องการเงินของคุณยังอีกไกล เพราะฉะนั้นก็ต้องทุ่มเทต่อไปนะคะ ความรักก็ เออ บางท่านนะก็มีคนคุยนะหรือบางท่านอยู่ในสถานการณ์แอบรักแอบชอบแอบคุย แต่ว่าคุณก็ยังลังเลในการที่จะสานสัมพันธ์ต่อไป อาจจะเป็นด้วยว่าคุณสนใจเรื่องอื่น คุณสนใจความสำเร็จในเรื่องงานมากกว่า อันนี้ก็เป็นไปได้นะ ยังไม่คืบหน้านะคะ คนที่มีแฟนแล้วนะวันนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ คุณอาจจะวางแผนแผนเซอร์ไพรส์แฟน หรือแฟนวางแผนเซอร์ไพรส์คุณ เพราะว่าบางทีด้วยที่ผ่านมาความสัมพันธ์มันค่อนข้างนิ่ง ก็รักกันแหละ แต่ว่ามันก็มีความเป็นเพื่อน มันมีความผูกพัน แต่ว่าบางทีมันจะนิ่งไปนิดนึง ไม่คุณวางแผนเซอร์ไพรส์แฟนก็แฟนเซอร์ไพรส์คุณ หรือถ้ายังไม่วางแผนก็รีบวางแผนเลยนะคะ มันจะได้ทำให้ทุกสิ่งว่าเออมันดูตื่นเต้นมีชีวิตชีวามากขึ้นนะ ก็ให้กำลังใจกัน สุขภาพคนเกิดวันเสาร์นะคะ สุขภาพคุณดี แต่บางทีอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของคนรอบข้างนะคะพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารคนที่อยู่ครอบครัวเดียวกันคุณอาจจะต้องได้ไปแบบว่าเออเอ่อพาญาตินะไปโรงพยาบาลไปหาหมอไปตรวจร่างกายประมาณเนี้ยนะยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ อย่าลืมนะใส่แมสนะคะเอ่อเจลล้างมือหรืออะไรพวกนี้ล้างมือบ่อยๆนะดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ เข้มงวดด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านดวงประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ มาเช็คดวงกันใหม่ ดูแลสุขภาพทุกท่านนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ